ว่า เราจะมีการจัดงานในวันที่ 23 กรกฎาคมก็คือตรงกับวันพุธใช่ไหมแม่
วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568
การเป็นท่าน
ณ หาดนรทัศน์ จังหวัดนราธิวาส บรรยากาศร่มรื่นใต้ทิวสน ซูมภาพสมาชิกนั่งประชุมอย่างเป็นกันเอง สโมสรโรตารีนราธิวาส นำโดยนายกสโมสร ผู้บริหาร และอดีตนายกสโมสร ครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมสำคัญของสโมสร พร้อมกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก บรรยากาศเต็มไปด้วยมิตรภาพ ความอบอุ่น และแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนโครงการดีๆ เพื่อสังคม สโมสรโรตารีนราธิวาส ร่วมพัฒนาชุมชน สร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน
หนูได้จับมือได้อยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็พี่เก่งได้คุยวิดีโอคอลกับ
จัดที่ Imperial แล้วก็ประธานจัดงานจะเป็นป้าเป็ดนะคะ เป็นประธานจัดงาน ทีนี้ในการแบ่งงานแบ่งหน้าที่ก็คือฝ่ายลงทะเบียนจ่ายเงิน จะเป็นนานากับน้องหนึ่ง มา
ไม่เป็นไร อยู่ประมาณนั้นเลยรวม
แต่ทางนี้ทั้ง3วันต่อไปค่ะ ตอนนี้ถ้ามี VIP เดี๋ยวแจ้งเพิ่มนะคะว่านั่ง VIP ตอนนี้นั่ง 23 คน เรื่องถัดไปก็คือเรื่องของที่ระลึกก็จะมี 4 ชิ้น แม่บอกว่าให้เตรียม 4 ชิ้น 5 ชิ้น รวมของท่านผู้ว่า 1แล้วก็แม่จะให้เป็นของ ผู้ว่าการภาค 2 คู่ใช่และแอนการแต่งกายของเราผู้หญิงจะใส่สูทสโมสรข้างนอกข้างในสีอะไรก็ได้ผู้ว่า นายกก่อตั้งบอกว่าแล้วแต่ว่ากางเกงสีดำข้างในก็แล้วแต่
สีเหลืองก็ได้เพราะมีกันทุกคนแล้ว สีเหลืองก็ได้ประหยัด
ไม่ต้องหล่อต้องสวยไม่ต้องรวยเป็นเศรษฐี
ไม่
แค่เป็นคนพอดี
ให้เขาเพื่อที่จะเอามาให้มอบให้นายกเราต้องเตรียมไว้ให้
ใช้ชีวิตไปเย็นๆได้ออกไปเดินทาง
ท่านกับท่านผ่านพ้น
เห็นโลกที่อยากเห็นเก็บลมเย็น มาห่มใจ
ออกไปเดินลุยน้ำเต้นรำกับฝน
เอาสักช่วงบ่ายหรือบ่ายโมง
ได้เจอผู้คนที่เหมือนฝูงเดียวกันดึกก็นอนดูดาวเช้าก็ทักดวงตะวัน
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel รายการนี้